ปักเครื่องสังเวยด้วย จุดไว้รอ ดอกนะครับ เชิญท่านสาธุชนที่อยู่ในบริเวณพิธีเปล่งคำสาธุการสามครั้งครับ สาธุ สาเทพทั้งแปดทิศนะครับ ได้รับทราบเป็นปฐมเบื้องต้นแล้ว หลวงปู่เทพเบิกพระแม่ธรณีได้บูชาพระนาคราช เพื่อจะสร้างให้เป็นทัศนียภาพอันสวยงามแก่วัดธรรมวงศาราม โดยอิสระ สาธุ สาธุ สาธุ
สุปปะทัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปะทัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะ
ได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ
โอเคนะครับ
เมืองสุข ตลอดทั้งคณะกรรมการเวียงวังให้กับท่านเพื่อความเจริญวัฒนาถาวร
ได้กล้องตัวนึงเลย
91 91
90 นะ ตัวนี้เป็นแบบไหน
597
นี่
597 เอ้ย
ล่างๆ ทางนี้
ตัวนี้บ่มี ตัวนี้บ่มี มีอยู่ตัว 17 บ่ นี่แหละ
ตัวเท่าไหร่ ตัวไหนครับนะ
เป็น 317 เป็น 397
เห็นตัวไหนเนี่ย
มันบ่ลวงให้เลยนะ
ลงมองไม่เห็น
ไปได้นะ เห็นบ่ สามตัวมันสิ
96 97
แน่
ส่องเบิ่งแน่ โอ้ย ส่องใดก็บ่เห็นดอกลูกหลาเอ้ย
ส่องไกลแท้ยาย ได้เห็นเลขหยังอ่ะ
เห็นแต่เลข 7 กับเลข 1
บ่
97 97
97 นี่ก็ 97
ก่อนอื่นก็
เลขหยังล่ะ
เลข 7 ชัดเนาะ
เลข 7 ชัด
เลข 7 ชัด
อืม
ก็เรียนไปยังพี่น้อง
เลขหยังอีกวะเนี่ย
ต้องบ่แม่นเป็น 0 หรือเป็น 9 แต่ 7 นี่ชัดอยู่
มาจากไกล จากไกลก็ดีนะครับ ทางโรงครัวเลยนะครับ
เสสังได้ยังพอได้
597 ฮะ
597
597
ยก พระพุทธ พระพุทธยก
597
เป็นป่าเป็น
พี่น้องด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ
เอาถาดไว้เพิ่นเด้อ ไอ้ถาด เดี๋ยวเอาถาดไว้ ถาด เอาขนมเอาถาดไว้ให้เพิ่น
มาพี่น้องเฮาให้ซอยกันเด้อนะครับ ซอยกัน หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว
อุ้ย ก็ไปเอาเองของนั่น
ครับ ได้มาแย่งซอยกัน
อาศัยเด็กน้อยมันแนมเห็นนะ
อันเจ้าแนมเห็นเลขหยังล่ะบัดนี้
ทุกท่าน
ฮะ
เจ้าไหม เห็นเลขหยัง
เห็น 507 ครับ
507
ครับ
หลายคนก็เห็น 507 คือกันแล้วกันนะ
โอ้ ลอตเตอรี่หลายอยู่
คนละสองใบ ซอยคนละสองใบ
ดึงมาโลด ตัวใดก็มาโลด
คนก็ดีตัวนี่ มาบักษาหลายๆ ครับ เป็นแบบวันแสดงของนั้นวาสนาบ่ดีปานใด โชคกันมาเด้อ 10 บาท 5 20 บาทเลย ต่อไปเจ้ามาขาย ข่อยสิเก็บค่าคุ้มครองให้กัน